สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเลขสวยพารวยกันอีกแล้วนะคะ ก็ในคลิปนี้ค่ะ แอดก็ได้รวบรวมแนวทางเลขเด็ดสำนักดัง มาแบ่งปันให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆได้รับชมกันเช่นเคยเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผลงานของศาลาพักใจนะคะ เลขเจาะใจลุงหวัง บ้านไผ่เมืองพลนะคะ ทรัพย์เศรษฐี หวยไทยเลยยายแล แล้วก็ยังมีสำนักอื่นๆเพิ่มเติมอีกมากมายเลย เดี๋ยวเราลองไปรับชมกันนะคะว่าจะมีสำนักอะไรกันอีกบ้าง ก่อนอื่นค่ะ ทั้งช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูล เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ แล้วก็ทางช่องของเราไม่สนับสนุนการพนัน หรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดด้วย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ เรามาดูชุดผลงานของศาลาพักใจกันก่อนเลยนะคะ ก็อันนี้เป็นผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขาที่ให้มา ก็พลาดไปหลุดไปไม่เป็นไรเนาะ แนวทางมีเข้ามีหลุด ส่วนผลงานแนวทางงวดนี้เรามาดูข้อมูลชุดเลขเด่นกันก่อนนะคะ ก็ให้มา2ชุดเหมือนเดิม ชุดแรกก็จะให้เลข5กับเลข6 อีกชุดหนึ่งก็ให้เลข7กับเลข9 ระวังชุดเบิ้ลก็คือ 55 66 77 แล้วก็ 99 ส่วนต่อมาจะเป็นชุดตารางของเขานะคะ ก็จะให้เลข1 เลข2 เลข9 เลข7 เลข3 เลข6 แล้วก็เลข5ก็ของเขาก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างเนาะ ใครชื่นชอบก็ลองแคปเก็บเป็นข้อมูลไว้ได้ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ของบ้านไผ่เมืองพลกันเลยค่ะ อันนี้เป็นผลงานแนวทางงวดที่ผ่านมาก็เข้าไปสำหรับเลข 7447 เลขล่างเนาะ ส่วนแนวทางงวดนี้เจาะเลข2ตัวของเขาจะให้ 35 36 45 46 75 76 85 86 อันนี้ของเขาก็เน้นไปที่เลข5กับเลข6นะคะ ก็ไม่รู้ว่าแนวทางงวดนี้จะเข้าดีเดินดีต่อไหม แอดก็ขอบคุณของบ้านไผ่เมืองพลด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ของอาจารย์พีกันเลยค่ะ อันนี้เป็นเด่นล่างของเขา แนวทางงวดที่แล้วให้มา3ตัว เลข7ก็เข้าไปเนาะ สลากออก47นะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้ของอาจารย์พีให้มา3ตัวเหมือนเดิม ก็จะมีเลข6 เลข7 แล้วก็เลข8ก็อันนี้ให้มาเป็นข้อมูลชุดเดิมเลยนะคะ ไม่รู้ว่าจะเข้าดีเดินดีต่อไหมเนาะ ยังไงแอดก็ขอบคุณของอาจารย์พีด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ของทรัพย์เศรษฐีกันเลยค่ะ อันนี้เป็นผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขาข้อมูลชุดบน ให้มา3ตัว เลข1ก็เข้าไปนะคะ สลากออก519 เลข1ก็ไปออกหลัก10ส่วนแนวทางงวดนี้นะคะ ของทรัพย์เศรษฐีค่ะ ก็ให้เลข7 เลข8 แล้วก็เลข9ก็ลองดูค่ะ ใครมีชุดข้อมูลเด่นบนแม่นๆ ก็ลองมาเติมกันดูได้เนาะ ยังไงก็ลองเม้นบอกแอดบ้าง เผื่อเรามีโชคมีลาภร่วมกัน แอดก็ขอบคุณของทรัพย์เศรษฐีด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ผลงานของ @สุยกันเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทางงวดที่แล้วที่ให้มา ก็เข้าไปตรงๆเลยสำหรับ47เลขล่าง ส่วนแนวทางงวดนี้ของเขานะคะ ก็จะให้61 63 68 81 83 แล้วก็13จริงๆตัวเลขของเขาก็ไม่เยอะเลยเนาะ ก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ แต่ตัวเน้นสุดๆของเขาก็แนวทางงวดนี้จะให้63ค่ะ ใครชื่นชอบก็ลองแคปเก็บเป็นข้อมูลกันดูได้ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ของหวยไทยเลยยายแลกันเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทางงวดที่ผ่านมาก็เข้าไปเพียงแค่เลขเด่น คือเลข4เนาะ ส่วนตัวเจาะก็พลาดไปหลุดไปไม่เป็นไรนะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้เลขเด่นของยายแลค่ะ ให้เลข8กับเลข5 เรามาดูเจาะเลข2ตัวกันก่อน ของเขาก็จะให้ 58 59 84 39 38 52 89 82 69 แล้วก็65 ส่วนชุดต่อมาจะเป็นข้อมูลชุด3ตัวนะคะ แนวทางงวดนี้ก็จะให้ 658 159 284 439 652 189 382 แล้วก็ 269 นะคะ จริงๆก่อนหน้าของยายแลก็เข้าดีเดินดีอยู่เหมือนกันนะคะ แต่ช่วงหลังมาก็พลาดไปหลุดไปไม่เป็นไรเนาะ ยังไงแอดก็ขอบคุณของยายแลด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ของเลขเจาะใจลุงหวังกันเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทางงวดที่ผ่านมา ก็เข้าไปนะคะสำหรับเลข 9119 ออกตัวกลับเนาะ ส่วนแนวทางงวดนี้นะคะ เลขเด่นของเลขเจาะใจลุงหวังให้เลข 7 เลขรองให้เลข 4 เจาะเลข 2 ตัวก็จะมี 73 74 76 79 43 45 46 49 ชุด 3 ตัวก็ให้มาตัวเดียวเลยนะคะ ก็คือ 579 เนาะ ช่วงหลังๆของลุงหวังก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ ก็ถือว่าเข้าดีเข้าบ่อยมากกว่าแต่ก่อนอยู่เหมือนกันเนาะ แต่ก่อนก็มักจะเข้าเพียงแค่เลขเด่นนะคะ ถ้าใครชื่นชอบยังไงก็อย่าลืมหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลติดไว้ได้ แอดก็ขอบคุณของเลขเจาะใจลุงหวังด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ผลงานของแอดเอื้อยล่ากันเลยค่ะ อันนี้เป็นผลงานแนวทางงวดที่ผ่านมานะคะ ก็จริงๆพลาดไปหลุดไปไม่เป็นไรเนาะ ก็เลขเด่นก็เข้าสลับด้วยเนาะ ให้เลขล่างมานะคะ เด่นล่างมาแต่ก็ไปออกข้างบน ส่วนเลขเด่นบนให้มาก็ไปออกชุดข้อมูลล่าง ส่วนแนวทางงวดนี้นะคะ เรามาดูข้อมูลชุดบนกันก่อน เลขเด่นของเขาให้เลข 9 เจาะชุด 3 ตัวก็จะให้ 194 694 894 ชุด 2 ตัวก็คือ 94 นะคะ ส่วนข้อมูลเลขล่างเลขเด่นของเขาให้เลข 8 ตัวเจาะก็จะมี 81 85 แล้วก็ 87 จริงๆของแอดเอื้อยล่าตัวเลขให้มาก็ไม่เยอะเลยเนาะ ใครชื่นชอบก็ลองแคปเก็บไว้ได้ค่ะ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ของแม่ทำเนียนลอตเตอรี่กันเลยค่ะ อันนี้เป็นผลงานแนวทางงวดที่ผ่านมา ก็พลาดไปหลุดไปไม่เป็นไรนะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้ 10 เลขเด็ดเลขดังของเขาก็จะให้ 28 18 59 25 89 65 14 66 22 แล้วก็ 09 ส่วนฝั่งขวาก็เป็นชุดข้อมูลเลขดังต่างๆนะคะ ก็ชื่นชอบยังไงอย่าลืมหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลติดกันไว้ค่ะ เลขดังก็มักจะอั้นอยู่เหมือนกัน แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข้อมูลชุดนี้ที่แอดนำมาแบ่งปันให้ ต้องการข้อมูลสำนักไหนกันเพิ่มเติมก็พูดคุยไว้ใต้คลิปได้เดี๋ยวถ้าแอดเจอแอดจะนำมาแบ่งปันให้นะคะ ส่วนคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากราบขอบพระคุณค่ะ